กินกันได้ไหม
นี่ทอดไข่ก็เรียกแกบอกบอกว่าไม่แล้วไม่แล้วคนไม่มีผัวทอดไข่ไม่เป็น
นี่เป็นอย่างนี้เลยตาพดจะรับได้ไหมล่ะแบบเนี้ย
กินได้หมดกินได้หมดแต่พดบอกกินได้หมด
ใครก็ไม่แล้ว ตะหลิวก็หาไม่เจอ รีบรีบ
ฉันกินง่ายแกมันจะอะไรเยอะล่ะฮัลโหล กินง่ายอยู่ง่าย
เดี๋ยวจะพาไปทุ่งนาไปดูข้าว
แกดูนะถ้าฉันยังไม่ตายก่อนนะจะมีร้านแบบนี้ให้แกดู
ดู โอ้โหไม่ตายหรอกเดี๋ยวพี่อ้วนก็ได้พี่อ้วนเก็บเงิน
โอ้ฉันต้องรวยฉันต้องรวยรวยไปพร้อมกันเลยเราสองคนเนี่ย
นี่เนี่ยก็ยังคิดอยู่
เนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงเท่านั้นบ้านไหนหนาดูดู
นี่นี่เดี๋ยวจะพาไปอีกมีทุ่งนาทุ่งเนินเยอะแยะเลย
ได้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 
เดี๋ยวจะพาไปดู อ้วน นี่
กินได้หมดสิกินได้หมดแกมีไอ้นี่เปล่าพริกผงน้ำปลาเปล่า
มีมีหมด
เออ
มีหมด พี่อ้วนดู
นี่ พี่อ้วนเกียมครีมกันแดดและเซรั่ม
เออ ดูหน้าหนูสิแตกต่างกันมากเลยหนูอายว่ะ
และ และนาฬิกาหนึ่งเรือนนี่ซื้อมาให้หนึ่ง
พี่อ้วนหนูอายว่ะดูหน้าหนูสิ
ไม่ไม่อายหน้าดีแล้ว หน้าดีแล้ว
เนี่ยไม่เคยโดนเครื่องสำอางเลยอะ
นี่ร้านหรูมากค่ะนี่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  นี่ร้านสะดวกซื้อรวยรวยรวย เห็นเปล่า หุย
ทอดไข่เมฆ
นี่คุณนายเฉพาะชั้นล่อไปกี่เท่าไหร่นะ
เกือบสอง
นะ
ใช่ไหมพี่อ้วนเป็นคนขายของเหมือนกันพี่อ้วนมองออก
ใช่
เกือบสองแสน สองแสนนะ
เออ
เฉพาะชั้นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้จะอุดหนุนกระทะไปหนึ่งลูก อ่ะ เงินอะไรวะ อ๋อ นี่ เดี๋ยวป้าอ้วน จะซื้อกระทะกลับไปหนึ่งหนึ่งใบ <laughs> ฮะ
ใช้บัตรเอาเลย
บาทบาทอะไรอะบาทประชารัฐ
ใช่จ้ะมันมีแปดสิบบาทอยู่ในนั้นน่ะ
งาจริงปะเนี่ย <laughs> รวยแน่นอนเนี่ยแม่ฉันฝันไว้นะว่าฉันขับรถไม่ไหวเนี่ยฉันต้องมีร้านแบบนี้เพราะฉันชอบขายของชีวิตฉันนะขายของอย่างเดียวอะ
นั่นแหละดี
จริง
ขายของนี่แหละ
ขายของมันเงินมันมันเรากินอยู่ในนี้เราฝากท้องได้สบายเลย
จริงๆอะแหละฝากของอยู่ในนี้กันทั้งนั้นเลยเนี่ย
จริง ใช่ อย่าลืมนะขายน้ำมันด้วยได้ลิตรละห้าบาทกำไรอ่ะเออแล้วแล้วแล้วก็ทำขวดเล็กอ่ะขวดเล็กนะคนที่เขาตั้งน้อยอ่ะบางคนจะไป ตรงนี้หน่อยเดียวมีตังค์ยี่สิบบาทแกก็เอาขวดเล็กไปยี่สิบบาทถูกไหมล่ะ โอ้ยอ้วนขายมาเยอะแยะแล้วเราอยากให้ใครเซ็นอย่างเดียวอยู่รอด
<laughs> ไม่รู้สิ
เอาก็เรื่องจริง
เรื่องจริงอะเนี่ย
แล้วบอกว่าฉันขายเงินสดค่ะเวลาแม่ขายเองก็บอกว่าร้านลูกเขาฉันเซ็นไม่ได้จ้า เออต้องบอกกับเขาอย่างนี้ รวยรวยเดี๋ยวฉันไปเอาบัตรก่อน
มีบัตรกับเขาด้วยเรือ
เออ
ดีว่ามีบัตรกับเขาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ไปหยิบมาอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวซื้อให้พี่พศลูกหนึ่งกระทะอะ
มีไว้